ปิ้นพักลเ,เลยจนะ้ะเนาะต้อง่ายไปลยะใจหายจริงๆเหมือนต้นถ่ายทำเรารู้สึกว่ามันยาวนานมากๆกับการถ่ายทำตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาแต่พอฉายจริงคือ EP สิบหกแล้วก็จริงๆก็ยังตื่นเต้นเหมือนเดิมที่จะได้ให้ทุกคนเห็นในทุกๆ EP ที่เกิดขึ้น EP สุดท้ายแล้วก็เป็น EP ที่ f u อ l o p t i o เลยค่ะเต็มสตรีมมากๆก็อย่างที่เห็นว่า EP 1 6แล้วยังไม่หยุดร้องไห้กันเลยก็หวังว่าจะเป็นน้ำตาสุดท้ายและกันหวังว่าให้คุณปิ่มกับอันินเขาส่งหวังกันสักทีค่ะก็ฝากเป็นกำลังใจให้เขาสองคนใน EP สุดท้ายเหมือนเดิมค่ะเข้มข้นสุดๆมันมันคบคบโดดค่ะใน EP สุดท้ายก็มีทั้งหวานซึ้งมีความสุขแล้วก็เป็นตอนจบที่หนูคิดว่า ทุกคนน่าจะแฮปปี้ไปกับเขาแหละเพราะว่าตอนที่เราถ่ายก็แฮปปี้มากๆค่ะเร้่อก็แบบที่คุณท่านเป็นแม่น้ำตาเลยนะว้าวจริงๆก็ก็หนูว่าความรู้สึกของคุณปิ่นเขาคงอยาก ระบายสิ่งที่อยู่ในใจค่อนข้างเยอะเพราะว่าเขาก็เป็นเจ้าเจ้าน้ำตาอยู่เหมือนกันก็จริงๆฟินก็เป็นกำลังใจให้เขาทุกอีพีแหละก็แอบแบบคุณปิน่นมีความสุขไหมพี่จิคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็แฟนๆน่าจะน่าจะอยากเห็นฟินในบทดราม่าเยอะๆแต่ว่าก็ไม่อยากเห็นน้ำตาก็เห็นอยู่แต่ว่าฝากเป็นกำลังใจให้เขาหน่อยอีกนิดเดียวค่ะ เชือว่าวหายเหนื่อยนะี่พีนเพราะว่าระหว่างกับใส่ชุี้แล้วกินเผือกไปเลยที่ก็ยังคือแบบใส่ได้ตอบรับแบบดีเรื่อยๆทุกทีเลยว้าวหายเหนื่อยหายเหนื่อยค่ะตั้งแต่ EP แรกแล้วจนถึง EP สุดท้ายแล้วก็เดี๋ยวจะได้ไปดู EP สุดท้ายพร้อมกันวันที่17นี้ก็อยากไปกอดๆแฟนๆแ,แบบผ่านผ่านอะไรกันมาเยอะมากๆจากจาก EP แรกจนถึง EP สุดท้ายก็ หายเหนื่อยค่ะหายเหนื่อยตั้งแต่ EP แรกออนแล้วเรียกว่ามันจะมีเนาะมีเดี่ยวตางโปรเจกต์ตอ๋อใช่ค่ะใช่ค่ะก็มีมีเซอรพรายเล็กๆน้อยๆให้แฟนๆเหมือนเดิมก็เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นเซอรพรายอะไรค่ะชอบแน่นอนรก็จะเล่นซีตัวทีในที่น้ำเปล่าก็ ไม่ได้เดี๋ยวมันสปอยก็ต้องไปรอเจอกันวันที่สิบเจ็ดค่ะมีเซอร์ไพรส์แน่นอนค่ะท้ายมันจะหวานเลยจริงๆค่ะเพราะว่าตอนนี้มันก็หวานมาได้เรื่อดหวานหรือว่า มาหวานข้างหน้าเป็ชูให้มากกว่าเอาจริงๆมันก็ก่อนที่มันจะหวานมันก็ต้องลองกินขมดูก่อนมันขมหนักมาแล้วนะเดี๋ยวก็รู้รอ,อีกนิดนึงนะอีกนิดนึงสุดท้ายละ <c oughs> สุดท้ายละค่ะก็มันเป็นมันเป็นลาสบอสจริงๆอีพีสุดท้ายที่ต้องไปสู้กันก็เป็นอีกหนึ่งครั้งที่ เป็นกำลังใจให้เขาเถอะน่าจะน่าจะเป็นตอนจบที่ทุกคนฝ่ฝันแล้วค่ะเพราะว่าหลักเรื่อง้บอกว่าขนาดเสียดีว่าเสียใจอะไรอย่ดีเรียกมีความเป็นแม่เสือสาวอยู่นะหันไปถามว่าสาวสวนสอวสวนอะไรครับอ๋อเป็นคนดีๆไม่ชอบอยากเป็นสัตว์เออก,ก็ก็ตามคาแรคเตอร์ว่าแบบเขาก็เป็นคนแบบ แอบถึงเล็กๆพอพอได้วาาก็ก็แอบถามนิดนึงก็น่ารักไม่ละหนูชอบนะซีนนั้นอ่ะน้องน่ารักน่ารักน่ารักได้ว่าพุณปีนหรือเปล่าเป็นคุณปีนหยิกหลังเลยหยลงอกเล่นค่ะอ็ับใหมือฮึใช่ซนเดก็ยอหนึงยืหนึ่งเหรอยืะหนึ่งมายอะคนเดียวป่าสีเรา็นไโอเค เป็นไงล่ะเหมอนีคแล้วนะเอาจริงๆเหมือนเหมือนผู้หนุงไม่เคยได้ทําอะไรง่ายๆกันเลยสักอย่างหนึ่งเพราะว่าที่เรื่องเรื่องที่จะต้องไปถ่ายต่อไปก็ดูเป็นด็อกเตอร์เป็นอะไรไปเลยเป็นนัก,กวิทยาศาสตร์ศึกษาเรื่องกระดูกไปเลยก็รู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่ง คาแรคเตอร์ที่ก็ท้าทายทั้งทั้งฟีนแล้วก็ทั้งเบกเลยค่ะวันนั้นก็ได้ค,คุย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 กันเล็กน้อยไปแล้วบ้างถึงแี้ทาทำว่าแต่ละีทุกบโอันค่ะเท่าที่จะทำได้เลยเพราะว่าแต่ละซีนแต่ละคาเลคเตอร์หรือว่าแต่ละบทที่เราได้รับก็ค่อนข้างที่จะทํากันบ้านแล้วก็อยากให้ผลงานมันออกมาม, quality, มีคุณภาพที่สุดเท่าที่จะทําได้ เว่าส่วนใหญ่ขานไลงมนาห่างกจากตัวีนมากก็จริงล่าสุดที่กำลังจะเรียกก็ไกลมากเลยนะก็ไกลจริงล่าสุดล่าสุดต้องต้องไปมีไซไฟมีอะไรแล้วก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยที่คุยกันล่าสุดนอกจากจะต้องศึกษาเรื่องกระดูกแล้วก็เดี๋ยวมี เดี๋ยวน่าจะต้องประกาศไลน์อัพอีกทีก็น่าจะได้เห็นว่าทําอะไรกันบ้างในเรื่องนั้นเราได้ฝบกมีไปีุดูไปอ่านอ๋อเริ่มแล้วเริ่มแล้วค่ะเริ่มแล้วค่ะตอนนี้อ่านทรีทเมนต์ย่อแล้วก็อ่านตัวเเขาเรียกว่าอะไรเนื้อย่อแต่ละตอเนื้อเนื้อเรื่องย่อแต่ละตอนแล้วก็ศึกษาเรื่องเอกระดูกเรื่องศาสตร์ที่เราจะต้องเป็นด็อกเตอร์ในนั้นก็เริ่มเริ่มเริ่มแล้วค่ะเริ่มปวดหัวแล้วเหมือนกัน ตอนนขอบเสร็จยังยังค่ะยังไม่เสร็จอยู่ใช่ใช่หนูว่าอยู่ในขั้นตอนการแบบทําบทด,ด้วยแล้วก็เตรียมโปรดักชันด้วยเพราะว่าเรื่องนี้โปรดักชันยิ่งใหญ่มากแล้วก็รวมถึงซ g ด้วยอะไรด้วยที่เราต้องเจอเนี่อง่าเราจะต้องมีอะไรเพิ่ม,มเ,เยอะเลยหนูต้องเป็นด็อกเตอร์ความรู้ต้องแน่นแล้วก็วิจัยนู่นนี่นัน่นสืบสวนสอบสวนอีกแล้วก็ต้อง ตัวตัวด็อเตอร์พินยาเองอ่ะเขาต้องมีความเขาเรียกว่าอะไรอะ่ะต่อสู้กับอะไรต่างๆคนเพิงเยอะก็ต้องอาจจะต้องไปบูไปแอคชั่นกันแล้วกกน,นิดหน่อยมัง้ง <laughs> ชอบ <laughs> อยากอยู่เฉยๆ <laughs>

มาส่งเขากับสุนิยายพร้อมกันนะคะไลเดอร์ด้วยอ่าไลเดอร์ ider, สำคัญมากเพราะว่า <L ider. S 1> น้องฟินก็เป็ไลเดอ่ใช่<ๆ>ก็ใกล้แล้วค่ะวัน 20, ที่สิบพันวาคมนี้ก็เจอกันในโรงภาพยนตร์นะคะกลมกล่อมมากๆก,ก,ก็มีทั้งสยองมีทั้งขำม,มีทั้งโรแมนติกมีคอมเมดี้มีมีความซึ้งเล็กๆอยากให้ทุกคนไปดูกันจริงๆก็ฝากด้วยนะคะฝากน้องพายด้วยค่ะ วนไคด้วยเวลามากไปนะคะใครว่างไปด้วยค่ะใครไม่ว่างก็ต้องไปค่ะจ้ะขอบคุณค่ะ